ใครที่ฝันเห็นช้างไม่ว่าจะฝันเห็นช้างตัวใหญ่ฝันเห็นช้างตัวเล็กฝันว่าได้จับช้างฝันว่าช้างวิ่งไล่และฝันเห็นช้างแบบต่างๆไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปเพราะเรารวมคำทำนายฝันเห็นช้างพร้อมเลขมงคลโชคลาภเสริมดวงมาให้แล้วค่ะทำนายฝันฝันเห็นช้างโดยทั่วไปการฝันเห็นช้างมักมีความหมายไปในเชิงบวกกว่าเชิงลบเพราะช้างเป็นสัตว์มงคลขนาดใหญ่สื่อความหมายในจิตใต้สำนึกถึงความมั่นคงมั่งคั่งชื่อเสียงและความศรัทธาโดยหมายถึงการได้โชคลาภการแสวงโชคหรือการได้โชคลาภจากคนไกลโดยหากคิดจะเสี่ยงโชคควรเสี่ยงโชคจากคนแปลกหน้าที่มาจากทิศตะวันออกทิศเหนือส่วนคำทำนายถึงข้อควรระวังนั้นโบราณกล่าวไว้ว่าหากจะคิดตัดสินใจอะไรควรครุ่นคิดให้มากอย่าใจร้อนด่วนตัดสินใจอาจพลาดท่าเสียทีคนอื่นได้ง่ายๆควรแบ่งรับแบ่งสู้อย่าเพิ่งทุ่มหมดหรือเชื่อคนอื่นไปเสียหมดเลขมงคลโชคลาภจากการฝันเห็นช้างเลขเด่น9 3เลขรองได้แก่1 9 3 9 9 3 1 3 1 5 3 3 5 3 3 9 3 1 1 9 1 3 9 3 0 9แต่ทั้งนี้ก็ยังมีคำทำนายฝันที่แตกต่างกันไปที่ทำให้การฝันเห็นช้างอาจเป็นฝันดีหรืออาจเป็นฝันร้ายก็ได้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดประกอบขณะที่ฝันจะมีอะไรบ้างมาดูคำทำนายฝันตามด้านล่างกันเลยฝันเห็นช้างกำลังเดินคำทำนายฝันหากฝันเห็นช้างกำลังเดินโดยเป็นการเดินปกติไม่ได้มีอาการมุ่งร้ายทำร้ายเราทำนายฝันว่ามีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ศักดิ์มีตำแหน่งสูงกว่าเรายื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออุปการะเราในทางใดทางหนึ่งทำให้เราทำกิจการงานสำเร็จยิ่งช้างดูสง่างามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงกว่าเรามากนอกจากนี้ยังหมายถึงการได้รับข่าวดีจากแดนไกลอีกด้วยฝันเห็นลูกช้างคำทำนายฝันมีเกณฑ์สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจหรือคิดไว้ได้พบปะเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ๆได้รู้จักคนใหม่ๆโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าหรือมีศักดิ์สูงกว่าในด้านอื่นๆควรระมัดระวังคำพูดและการแสดงออกเพราะอาจมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารและการประสานงานที่ทำให้เกิดความวุ่นวายได้ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือความรัก ฝันว่าได้จับช้างได้ลูบคลำช้างคำทำนายฝันหากเป็นช้างปกติทำนายว่าจะได้พบเจอเรื่องดีๆจากการเดินทางได้รับข่าวจากครอบครัวญาติมิตรในแดนไกลแต่ถ้าเป็นช้างดุร้ายช้างตกมันทำนายว่าจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาคนที่เคยบาดหมางกันมาก่อนจะกลับมาประสงค์ร้ายต่อเราฝันเห็นช้างเผือกคำทำนายฝันหากฝันเห็นช้างเผือกทำนายว่าจะได้รับโชคขนาดใหญ่หากใครมีคู่ครองแล้วมีเกณฑ์จะได้ลูกโดยมักจะเป็นลูกชายมากกว่าลูกสาวเป็นเด็กดีเฉลียวฉลาดมีความกตัญญูในด้านการงานหากหวังเปิดตัวธุรกิจพรีเซนต์งานสำคัญมีเกณฑ์สำเร็จได้ดังที่หวังแต่ควรมีความหนักแน่นคิดทบทวนอย่างรอบคอบเสียก่อนหากใจเร็วด่วนได้อาจจะทำให้พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายฝันเห็นช้างสามเศียรคำทำนายฝันหากคิดเดินหน้าสิ่งใดให้รีบตักตวงโอกาสที่ดีมีหวังจะสำเร็จได้ในเร็ววันหากมีเกณฑ์เดินทางทุกอย่างจะราบรื่นด้วยดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ควรระมัดระวังมารผจญเอาไว้บ้าง และหลีกเลี่ยงการไปงานอวมงคลเช่นงานศพเป็นต้นฝันว่าช้างวิ่งไล่คำทำนายฝันหากวิ่งเข้ามาแล้วไม่มีอาการดุร้ายหรือมุ่งร้ายทายว่าจะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญที่ใหญ่และยากมาให้ ซึ่งหากผ่านไปได้ก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น หรือมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หากมีอาการดุร้ายช้างจะวิ่งไล่ทำร้ายเราทำนายว่าระวังจะมีเรื่องทุกข์ใจมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง ความฝันนี้อาจจะมีผลต่อญาติพี่น้องควรระวังเรื่องคำพูดกริยามารยาทกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางไว้จะดี ฝันเห็นขี้ช้างฝันเห็นช้างขี้คำทำนายฝันจะได้รับโชคลาภก้อนโตจากผู้หลักผู้ใหญ่ เดินทางไปไหนปลอดภัยราบรื่นดี แต่ควรระวังเคราะห์ร้ายจะเกิดกับคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน ฝันว่าขี่ช้างคำทำนายฝันหากฝันว่าขี่ช้างจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือจากการเดินทาง แต่ถ้าหากฝันว่าขี่ช้างแล้วตกลงมา หรือขี่ช้างที่กำลังตกมันดุร้ายอาละวาดหรือขี่ช้างแล้วในฝันรู้สึกกลัว ทำนายว่าจะได้รับเคราะห์หรือการปองร้ายจากศัตรูที่เหนือกว่า หรือได้รับแรงกดดันบางอย่างที่ทำให้เราวิตกกังวลอย่างมาก
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ